Alright, alright, alright. Okay.
Action.
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้
ทำบัวลอยสามสีครับ
บัวลอยสามสีกล้วยบวชชีครับ
วัตถุดิบคือมีกล้วยบวชชีนะครับนะ และอันนี้
กล้วย
ทำไมสีไม่
คือ
แป้ง
แป้งอันนี้ผสมอะไรครับเนี่ย
อัญชันจ้า
อัญชันและอันนี้นะครับ
มีฟักทองจ้ะ
น้ำทองและอีกสีหนึ่งคือ
ใบเตยจ้ะ
ใบเตยอ่ะ
ใบเตย
ใบเตยสีอ่อน
อันนี้เตยสีอ่อนนะครับเตยไม่แก่เลยขาวครับ
แล้วเดี๋ยวต้ม มันก็จะเป็นสีเข้มหรือเปล่า
เดี๋ยวใส่ใบเตยยังเนี่ย
ขาว
ใส่
มัน
จั๊วะ
แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
เป็น ใบเตยอ่อนครับ
เหรอ
ไปดูได้เลยครับใบเตยอ่อนเป็นสีขาวครับ
ใส่แล้วจริงดิ
อืม
เดี๋ยวทำนานๆก็จะเป็นออกจะเป็นสีดำแล้วครับ
อันนี้ไม่ถูกต้องนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่กำลังทำครับ
ไม่ต้อง ปั้นลูกใหญ่มาก
สีผสมผสมใส่เลย
มันพออันนี้ไปคั่นไป
อะไร
เนี่ย
ไหน
ปลานี่แหละวะเลยอร่อยจริง
ไม่ได้ล้างมือ
ไปล้างมือมันเข้ากัน
นี่คือของมันมาเยอะมาก
เฮ้ยมันเหลวแล้วเนี่ยเอ้ยมันต้องใส่น้ำร้อนแล้วเนี่ยมันแข็งเป๊กแล้ว มันต้องใส่น้ำร้อนแล้วเออ
ก็รีบนวดสิ
ปั้นสองลูก
มันก็จะอันนี้ให้เขาดูมันจะแตก
แบบ professional
เห็นไหมแตกละ
อันนี้คือ อย่างคนละครึ่งได้ไหมคนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง
สีได้ไหม
คนละครึ่งไง เหลืองเหลืองเหลืองอันนึง
นี่ก่อน
ใช่ไหมคน อันนึงเหลืองอันนึง
เดี๋ยวคนมันจะแตก
ให้ใคร เบาหวานเหรอ
โอ้ หนักมาก
แตกแล้ว นี่มันเปียก นะ
เฮ้ยมันปั้นเป็นลูกเลยต้มก็แตกนะ
ต้องปั้นนี่ นวดแบบนี้
ไม่แตกอ่ะ
พอยังสี
ไม่ได้มันต้องพลิก
ไม่ใช่มันต้องให้ละเอียด
เนื้อมันต้องพลิกมันต้องพลิกพอขยับไปให้
อ้า
พลอยทำไมสีมันเริ่ม ไม่เป็นสีฟ้าละพลอย
ทำไม มันก็เป็นสีฟ้า
มันจะ ฟ้าเข้มใช่ไหม ของไอ้พลก็เริ่มจะเป็น สี
โอ้ยมันก็ได้อยู่
ใบเตย สี
อ๋อแตก
แตก แตก เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่า
ได้ อุ้ยแป้งร่วน
แห้งล้วน เอ๊ะ
แป้งล้วนไม่มีอะไรปนเลย
ร่วนร่วน ขำตัวเอง
โรยไม่ให้มันติดกันนะ
ใช่คนถูกต้องแล้ว
เวลานั้นติดกันเป็นลูกเป็นลูกเลย ปล่อยไปรวยก่อนเลยทีแรก
อ้ามันแตก
พอมันรู้เรื่องเลย
มันแตก
ไม่ต้องรวยรวยมันติด
มันแตกไปแล้วพลอยว่ามันแตกหมดเลย
ไม่ปอไม่ได้
ให้มัน
ให้แบ่งนี้
ต้องเอาเนี่ย เอาเนี่ยมาใส่
นี่มันอันนี้ไม่ใช่ นี่คน
อุ้ย มันกัน
โอ้พลอยอ่ะนี่มัน พลอยอ่ะ เยอะเหรอวะพุ่นนะ
ปั้นมันไม่เท่ากัน
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ปั้นยังไงมันเท่ากันนะมันแบ่งมันเท่ากัน
พยายาม
ครับเดี๋ยวเราจะไปเผานะครับ ลวกครับ มันจะเหลืองไม่เหลืองครับเดี๋ยวก็ดูกันครับ ลวกแล้วครับ เดี๋ยวรอลวกเสร็จแล้ว อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะครับ
คนมา
ครับดูของพลครับ เขาจะปั้นเป็นรูปอะไรไม่รู้ครับ น่าลักษณะเหมือนจะเป็นศิลปะครับเนี่ย
ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กูว่า
รีบไง
ครับ เราปั้นบัวลอยครับ แต่ลูกมันจะใหญ่เหมือนลูกขนุนครับเม็ดเหมือนเม็ดขนุน บัวลอยเม็ดขนุน สูตรใหม่ ใครไม่ทำเรากินเอง
อุ้ยมีไฟ
ไม่คุย เข้าใจ
ครับ นี่คือการเผามะพร้าว เผามะพร้าวนะครับ นี่ทำไมอ้อยนี่เคี่ยวกะทิแล้วใช่ไหม
จ้ะ บัวลอยลงจ้ะ
หลังๆเลยนี่
บัวลอยลงจ้ะ
ชิมรสชาติยังว่าเป็นไง
ก็โอนะคะ
ค่ะโอคะโอเค
โอเค
เดี๋ยวก็จะเอาอะไรใส่กล้วยใช่ไหม เดี๋ยวกล้วยใส่นะคะ กล้วยลงกี่นาที
พอมันเดือดก็เอาขึ้นค่ะ
เอากล้วยลงกี่นาที
เว้ยพอมันเดือดก็เอาขึ้น
ดูสีเอาเนาะ
ใช่
จัดไปเดี๋ยวเรารอกัน
รอมะพร้าวไหมคะ
เดี๋ยวรอมะพร้าวครับมะพร้าวกำลังถูกเผา และแล้วเราก็ได้มะพร้าวเผาเดี๋ยวเราไปผ่ากันเลยครับชิมน้ำกัน ก็เปลี่ยนมา
จะได้ลูกไหมเว้ย
บอลขอโทษหน่อย
พ่อมึงจะได้ลูกไหม
แล้วมันทับกันไม่ค่อยได้
ดอกดอกเนี่ยป้าก็แจ้งพอแล้ว
นะ
มันทับกันไม่ค่อยได้
บอกว่าไอ้คุดผ่านคุดผ่านไปคุด
เสร็จเรียบร้อยครับ รอตักชิมได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาก่อนครับ